จะไม่ขัดแย้งกับตัวเองด้วยนิสัยตัวเองมีอะไรไม่ต้องไปนั่งสนใจไม่ต้องไปขัดแย้งไม่ต้องไปล้อกับมันอันนี้จังเหมือนกันหมดอนาตตเหมือนกันหมดไม่ต้องพยายามจะทำตัวให้มันดีๆไม่ต้องไปสารวมไม่ต้องทาให้มันดีๆแต่ให้มันยิ่งกว่าดีไม่ดีไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองนะมันจะไม่เกี่ยวกับดีหรือไม่ดีไม่เกี่ยวกับรูปแบบไหน ไม่เกี่ยวกับชายกับหญิงไม่เกี่ยวกับโอนหัวไม่โอนหัวไม่เกี่ยวกับลักษณะแบบไหนจะหงสสีไหนจะกินแบบไหนจะนอนแบบไหนจะนั่งแบบไหนไม่เกี่ยวเลยขณะที่ไม่เกี่ยวคือไม่เกี่ยวต็ไม่เกี่ยวเองทุกอย่างภาพเขาจะออกมาล้างสังเคราะห์จะ้องกันก็เรียกว่าล้างสมุทไทยเขาสังเคราะห์เป็นสมุทรไทยเหมือนเราพยายามบอกว่า ไม่ต้องไปยึดอะไรทุกครั้งเนาะเวลาผู้คนสอนกันอย่าไปยึดก็ต้องยึดอะไรแต่ในที่จริงมันยังเป็นสมุทรไทยอยู่มันยังเป็นสังฆวรัตอยู่มันพยายามจะไม่ยึดอะไรแต่มันไม่ยติตัวที่จะไม่ยึดตัวเองไงอันนี้ไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเนี่ยมันล้างปล่อยมันล้างตัวมันเองพร้อมกันไปมันก็เป็นการยุดิสมุทรไทยพร้อมกันทั้สังฆวรัต ไม่ใช่แค่ยุบตัวมันเองนะเอาตัวมันเองก็ไม่มีตัวเองนะตัวเองก็ไม่ใช่ตัวเองดังนั้นอะไรอารมณ์ความรู้สึกอะไรที่วัดคนมันต้องไปสนใจว่ามันจะเป็นตัวเองของอะไรล้านมันจะไปเลยท้องมันไปเลยรสกอย่างมันยึดตัวไม่ยึดเองมัไม่เอาตัวไม่เอาเองต่อไปพยายามจมุดอันนี้ก็จะไม่ต้องมดนะให้มันมดตัวมุดเอง หมดของศีลแล้วทีนี้ศีลที่ไม่ต้องรักษาแล้วไม่พยายามจะเว้นอะไรเ,เว้นตัวเว้นเองในน้ำหมดของศีลเลยนั่นจะเป็นเนื้อหาการมหากรุณาบรสัตว์้องเป็นไปขนาดที่เป็นมหา,รากรุณาทางเพื่อนมันต้องเป็นการจบแล้วเนาะแล้วเอาจบเอาจบในตัวเองแล้วมันจะพะแล้วเป็นการตั้งเอา ถ้ามันการตั้งเอามันจะกว้างตั้งเอาทำตั้งเอาสมยุนตั้งเอาสมาธิตั้งเอาทำเนียมการปฏิบัติบำเพ็ญใดๆมีนึกถึงกันมามันเป็นตัวขวางมหากรรมามันจะเป็นยมเพาะไงจะเป็นเอาสติบำเพ็ญเอาสมาธิบำเพ็ญเอาปัญญาเขาเรียกเอาในสิ่งที่เอาไม่ได้ พยายามจะเอาสติอันนี้จงังสมาธิที่มันอันนี้จังในตัวสมาธิเองสมาธิมันไม่เป็นสมาธิหรอก <sk r isa> สมาธิมันไม่ได้ยึดอะไรเลย, <sk r isa> ยแต่เราพยายามยึดมา <sk r isa> พยายามจะเป็นสมาธิพยายามจะเป็นสติรัวที่พยายามจะเป็นน <sk r isa> ี่แหละนตัวทุกเนาะตะบกทองตะอกคว้ทรงไว้รักษาไว้อยู่นั่นตลอด ทีนี้การโผนสัตว์มหาสรุณามันก็ไม่ได้ออกไปละเพราะมันจะอยู่กับพ่อตัวมันเองทรง,ทรงไว้ทรงไว้ทรงไว้มันก็เป็นเวทนาจนัดตึ้งจัดขึ้นจัดขึ้นแต่ถ้ามันเป็นสติที่ให้ไปเนี่ยคือเป็นสติในการโขนะสติสุนตาเนการโขนสัตว์อุปโล ธรมาบัตรสุญีตามหาโจรนาก็เลยขับเคลื่อนในการโกรธไปเรื่อยๆและมันจะยิ่งกว้างกวางยิ่งกว่าแค่ดีแต่ให้เปิดอายตนะให้เต็มที่เปิดอายตนะคือเปิดหูเปิดตาเปิดใจเปิดใจให้กระจายกระจายออกไปกว้างออกไปทุกอย่างตัวจากตัวไม่ตัวไม่เองยึดสุขยึดสติเรื่อยๆ ได้อกมาหากราุณานุกรู้สึกเป็นการโปรดแบบที่ไม่ต้องไปคอยโปรดว่าเมื่อไหร่จะพุทธเดินในตัดสรุปไม่ต้องไปรอตัดสรุปกับพระพุทธเจ้าตอนไหนไให้ตัดสรุปช่วยสมุนท์เหมือนกันไปเลยตัดสรุปช่วยเรื่อยๆล้างสมุทยสมสัยเรื่อยๆไม่ต้องไ,ไปตั้งที่ว่าจำปู่สรรพสัตว์ เพราะสรรพสัตว์มันไม่ใช่แค่สัตว์ไม่ใช่แค่มนุษย์ไม่ใชนแค่อาหามนุษย์แต่มันหมายถึงดินน้ำลมไฟพร้อมกันหมดเลยอากาศในอากาศก็มีใบบาต้นไม้ใบหญ้าแผ่นดินส่นน้ำคนไหนพิ่งอารมณ์ไหนไปก็มีอารมณ์ตกค้างคุปทานตกค้างเ้าะต้นไม้หนึ่งต้นคนชอบไม่ชอบมีนั้นเท่าไหร่ดอกไม้หนึ่งดอก ที่มันสวยด้สวย,ยคนไปนชมเท่าไรอุปทานเท่าไรยังตกค้างไปถึไทยให้สวรทเรางนะทร้างว่างร้างีางางออกกองว้างไปทุกสิอย่างเลยไม่ต้องไปเลือกเลยมันฟิชามันจะเป็นมหาโครินาขับเคลื่อนโกรธสมวัตรตลอด อะไรไม่ต้องพยายามจะทิ้งสังสารวัตไม่ต้องพยายามทิ้งตัวเองแลาวตัวเองก็ไม่มีคนอือนความหลงเป็นอย่างไรจะพยายามติดอนิจรมาอธิจรไม่รู้ไปที่ไหนอธิจังผ่านเย่งอยู่ตลอดตลอดตลอดอนิจังอนิจังในตัวเองตลอด ก็ต้องไปทิ้งอานิจังไม่ต้องไปทิ้งสีที่ไม่ใช่อะไรอยู่แล้วพยายามจะทิ้งกิเลสกิเลสอานิจังในกิเลสเองจะทิ้งอารมณ์อารมณ์ก็อารมณ์ที่อานิจังในตัวมันเองตลอดอารมณ์ก็ไม่ใช่อารมณ์เองแค้นตัวพยามตัวไปทิ้งนี่แหละตัวลำปางหลังจากนั้นก็ทิ้งตัวทิ้งเองจบสมุทัยอะไรข้าวข้าวโคตรเนี่าสมุทัยอ่ะ สมุทรไทยที่มันไม่เป็นสมุทรไทยต่อแบบเนี้ยโปล่ไปก็ไมลำบากมหาพรุณาแบบเพื่อในตลอดไม่ต้องมานั่งหลงว่ามันจะทัศนุไม่ทสะนุไม่ต้องหลงว่าจะมีมีปัญญาชนิดไหนแล้วก็แล้วไม่โลภมากไนธทรมแล้วไม่เป็นกิเลลในอะไรแล้วเนาะเหลือแต่แค่อุณบราเพื่อนมหาครณาจัง สุชาติสมาภานจากู้สติเอามาโนสติบ่อยๆดูนี่ขยันน่ะถ้าขยันล้างมันจะล้างน้ำใส่ท้องมาเลยสังสารวันเอาว่าทุกอย่างคืล้างท้องกันไปว่างล้างท้องกันไปไม่ใช่ล้างที่ละอย่างสองอย่างละเนี่ยนี่ระย่างสองอย่างละสิ่งนั้นละสิ่งนี้มันยังเป็นตัวตั้งเอาพยายามจะไปละสิ่งนั้นคือตั้งเอาอยู่ แต่ถ้าทุกอย่างเรื่องละพร้อมกันเลยละตัวละเองคึบเดียวไม่ต้องมาลำบากละที่เราขั้นตอนเนาะขั้นตอนขั้นตอนของการละก็เป็นอริยะแบบไหนก็คือยังเป็นลำบากเป็นสังวรอริยะในสมุทัยอริยะในการละในขั้นตอนนั้นก็สรุปว่าสุละ ตรงไหนแล้วไงทุกอย่างนั่งนี่ตัวทุกอย่างทั้งไม่ว่านั่งอยู่เวียดนามจะไปปลอดภัยได้ไหมไม่หรอกอกว่เดี่ยวเลยทุกอย่างคือต้องพูดพร้อมกันปพ๊บเดี่ยวสภาพมันก็จะขับเคลื่อนมหากรัาล้างประวัติล้างตัวมันเองพที่ให้ไปมันเป็นหลุดช่วยสภาวะจบให้สภาวะ ยุติสมุทรไทยสรีสันสราวามันจะเลยไม่รับากไม่เป็นกำไม่เป็นรไปเพราะยังไงก็อุปโลงมันกินอยู่แล้วไงมันบอกรกินกินอุปโลมันั่งคุยคุเมาพูดอุปโลงมามองแต่อุปโลงที่ล้างอุปโลงเองมองไปแบบไม่อะไรอะไรมองไปไม่ัตไม่เมองไปแบบทิ้งตัวทิ้งเอ มันก็จะรูททรวงล้างไปด้วยในการมองล้างทุรวงด้วยการกินนั่งยืนระยะห่ใจที่เกี่ยวข้องด้วยการที่ล้างไปพร้อมกันช่วยไปพร้อมกันกินข้าวหนึ่จานก็ล้างเลยว่างล้างสภาวะที่มันเกี่ยวข้องกับจานอาหารจานเลยเนาะใครบางคนปรุงใครบางคนปูปากใครบางคนซื้อมาถวายใครมาัำกานล้าง มันไม่ต้องโกรธแค่คนสว่ายแต่คนที่เกี่ยวข้องที่สวางนี่คือส่สวนให้ว่างล้างน,นั่นแหละสวนจะไม่ลงไม่เองดังน,นั้นกำลังถล่นเรื่อยๆเนี่ยคุภาพามันจะออกขนาดที่เราสำคัญตามตใ,าาใการสมุนไพรนะ ไม่ใเ้กาเรื่องความเป็นนไ่ตงัความเป็นนจะเป็นเนื้อบูดูนที่จะตักระดช่วยกันไปตลอดตัดสรดช่วยสวัสดิ์่ตลอดเป็นทั้งหมดความ

ถ้ามาหากรุณามันน้อมันจะแพ้อนุมณ์สอาุมณ์คือตัวเอาตัวเอาจำขพอคอยนักก่งสบายอคอยแช่สมาธิคอยฝืนสน่คอยฝกนสยายความคิดคติในตัวเองคตินคนความรู้อเของตัวเองที่เชื่ออย่ารนั้นจาก,น,ก,น,ก,น,กนี้เหว่าอนรสัยสเราจะตามอนุสัยเลยถ้ามาหากรุณานเร็วมันจะหลงมเมเฉพาะตัวเองแล้ว ถ้ามันเปิดกว้างออกไปหาลนว้างรอยู่อหาโนั้นจะล้างตเองตนี้มันต้องไปล้างมันมต้องไปล้างอะไรมันต้องไปละอะไรเลยพยายามจะมันละมันจะยืดแคบมันป่าแล้วมหาโลนไม่ําเคลื่อนมันจะใช้เป็นนาวิบาันั้นก็ไม่ต้องไปรับรู้อะไรมากในหวดไม่ต้องไปรับรู้อะไร พอสารเสียไปดูรายละเอียดสัมผัสมากอย่าไปมองแค่โกนอยเบื้องหลังของความบริโคนั้นมันมีอะไรมากมายที่มันเป็นเหตุสมุนไพรนราไม่ต้จะไปมองรูปแบบวุฒิกรรมว่าเขาเป็นอะไรวุฒิกรรมต่างๆมันมไม่มีดีไม่ดีดหรอกมันถูกใจเรามันก็ว่าดีไม่ถูกใจเราก็ว่าไม่ดีแต่จริงๆพฤติกรรมมันก็แค่แสดงออกมาตามรูปแบบวุฒิกรรม Dante, be, มันม่เห็น่อก้มาขวางกำใช้ที่าบไม่ได้ก็มีหน้าที่อย่างเดียวว่างล้างให้อย่างเดียวดับ้าให้อย่างเดียวหรือจะอากโลกวัตถานล้างให้ก็ได้จไม่ไม่ยึดตัเงมัล้างเนโอเกนกแฟก่อนลกันล้งทุกอย่างนะโอ้โห